สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ นี่ก็คือหน้าตานะของแอปพลิเคชัน Litchi นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Litchi บน Android นะ กับของ iOS ก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ ตัว Flight Mode เวลาจิ้มปุ๊บ iOS หรือ iPhone iPad เนี่ยจะขึ้นมาเป็นแนวตั้งนะ อันนี้จะเป็นแนวนอนอยู่ด้านบน เรามาดูทีละตัวกันเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวนั้นคืออะไรบ้างนะฮะ หมายเลข1นะครับ Flight Mode อันนี้แถบนี้จะเกิดขึ้นมาก็เมื่อเราจิ้มนะ ตัว Status ด้านบนตรงซ้ายมือนะครับ ที่เขียนว่า FPV จิ้มปุ๊บ ก็จะปรากฏแถบหมายเลข1ตรงนี้ขึ้นมาเป็นแถบเลย ก็มี Flight Mode ต่างๆ ให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Waypoint Follow Orbit Focus Panorama Track นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น หัวข้อที่1นะครับ ต่อไปหัวข้อที่2ครับคือ Radar จะบอกตำแหน่งสัมผัสนะฮะของโดรนนะกับตัวรีโมทหรือมือถือเรานะครับ ซึ่งมีเฉพาะใน Android หมายเลข 3 Flight Telemetry นะครับ อันนี้ก็คือ มาตรวัดนะทางการบินต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น altitude ก็บอกความสูงนะว่าตอนนี้บินสูงอยู่กี่เมตรแล้ว distance นะระยะ ห่างออกไป นะเท่าไหร่นะครับกี่เมตรนะความเร็ว speed นะ เร็วเท่าไหร่นะเอ็หน่วยต่างๆนี่อยู่ที่เราตั้งค่านะจะเอาหน่วยเป็นอะไรนะครับ หมายเลข 4 นะครับที่มีเครื่องหมายลบเนี่ยก็คือตัวย่อนะหรือว่าซ่อนไว้นะครับ ก็คือสมมติถ้าเราดู แผนที่หรือ map อยู่เนี่ย นะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นนะรูปนะจะที่ถ่ายจากตัวกล้องหน้าโดรนนะเราสามารถย่อลงไปก็ได้ หรือจะซ่อนไปเลยก็ได้นะครับ ต่อไปหมายเลข5นะครับก็คือตำแหน่งของตัวโดรนเรานั่นเองในแผนที่ว่าตอนนี้บินไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ หมายเลข6นะฮะก็คือตัว Mobile Device หรือตัวรีโมทมือถือเราอะนะฮะว่าอยู่ตรงไหนบนแผนที่ หมายเลข 7 Home Point นะก็คือจุดที่เรา take off ขึ้นบินไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าให้เป็น Dynamic ก็ได้นะครับคือ Dynamic Home Point คือถ้าเรา เคลื่อนที่ไปด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ สามารถ ที่จะให้ Home Point นั้นนะเลื่อนตามไปยังจุดที่เราเคลื่อนไป ต่อไปหมายเลข 8 นะครับ นะเป็นตัว สลับนะระหว่างกล้องถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอนะครับ หมายเลข9นะครับ ปุ่มนะสำหรับกด ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ หมายเลข10นะ Gimbal Pitch Indicator ก็คือบอกว่าตัว gimbal นั้นเนี่ยนะครับอยู่ในระดับตรงไหนนะขึ้นสูงลงต่ำอะไรอย่างไรนะครับ หมายเลข 11นะ Zoom to Mobile Device เมื่อท่านกด Tap นี้นะครับเขาก็จะซูมนะแผนที่นะเข้ามาหา ตัว รีโมทนะหรือมือถือของเรา หมายเลข 12นะครับตัว Unlock Map Orientation ซึ่งค่า default นะครับแผนที่เนี่ยก็จะ แสดงด้านบนเป็นทิศเหนืออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าท่านกดตรงนี้เนี่ยนะครับแผนที่ก็จะหมุนนะสัมผัสกับรีโมทของท่านนะครับ หมายเลข 13 Camera Setting อันนี้ก็เป็นการ setting ค่ากล้องนะครับมีค่าต่างๆให้เซตเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นี่ก็เป็นนะฮะ Tap ต่างๆนะครับว่า ใช้ทำอะไรบ้าง ต่อไปเรามาดู Status Bar ด้านบนสุดเลยนะครับว่าคืออะไร เริ่มจาก ซ้ายมือสุดเลยที่เป็นนะตัวรูป กล้องหรือนะรูปโดรนนะฮะสัญลักษณ์ของ Litchi เขานะครับ ตัวนี้คือการ switch mode นะการบินต่างๆ ว่าเราจะโหมดไหน track follow หรือว่าจะเอา panorama อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะถัดมาก็เป็น จำนวนของ ดาวเทียม นะว่ามีกี่ดวงแล้วที่จับสัญญาณได้ อันที่3นะครับจากซ้ายมือก็เป็น เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ ต่อมาที่4นะครับ จะบอกสถานะของแบตเตอรี่นะฮะถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อไหร่ก็บอกว่าจะต้องนะ go home แล้วนะคือบินกลับมายังจุดบริเวณตำแหน่งเริ่มต้นนะ อันที่5นะครับต่อมาคือ aircraft status บอกสถานะของโดรนว่าตอนนี้เนี่ยนะ บินอยู่ใน flight mode อะไรอย่างไรนะครับ จับ GPS ได้แล้วหรือยังนะอยู่ในโหมด P โหมด S โหมดอะไรพวกนี้นะครับอันที่6นะครับสำหรับ Mavicmini 1 นั้น ตรงนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนโหมดนะครับโหมดการบินนะก็คือเป็น C นะเป็น P หรือเป็น S นะครับคือ โหมดที่เป็นบินช้า Cinematic นะเป็น P คือปกติแล้วก็S Sport Mode นะจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อันที่7นะแสดงสัญญาณ downlink ของวิดีโอนะ ว่า สัญญาณดีแค่ไหนนะฮะ อันที่8นะครับก็บอกสถานะของแบตเตอรี่โดรนว่าตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็อันที่ 9 ที่เป็นรูปฟันเฟืองอันสุดท้ายเลยนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าทั่วไป และนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับแถบ menu ต่างๆ และ Status Bar Litchi Application นะครับที่ใช้บังคับควบคุมโดรน DJI นะครับ อันนี้ก็จะแสดงเป็นภาพรวมให้นะครับ ส่วนในคลิปหน้านั้นนะครับก็จะทำการเริ่มต้นบินนะครับ จาก Litchi บน iOS กับ Litchi นะฮะบน Android ให้ดูเป็นอย่างละคลิปนะครับว่าเหมือนหรือต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเราพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ